โอ้โหพี่ว่าโบ๊ทครับว้าย
อันน่ะ
นายอยู่ดีอันโผล่มาจากไหนวะเนี่ย
infinite ปะเนี่ย
เอาผมมาทำไมเนี่ยอะ
ก็โผล่หน้ามาไหมอ่ะ
ไม่อยากดูไงโบ๊ทเพื่อนผม
อ่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ใคร
อยากดูอ่ะดูได้แต่ไม่ใช่ว่ามาดูงานไว้แล้วมาทำมันไม่ได้แล้ว
มันบอกอะไรป่ะเฮ้ยโบ๊ทอยากทำว่ะบอก
อะ เฮ้ย
ก็มาทำดิบอกแล้วทำฟรีทำฟรีด้วยพูดอย่างเงี้ย
โหพีกว่า
ไม่ กูทำฟรีได้แต่
ก็แล้วโบ๊ทเอาตังค์มา
ถ้ามันฟรีผมฟรีด้วยก็ได้อ่ะ
ผมทำฟรีได้แต่ต้องให้พี่แจ็คออกนะ
เออก็ดีเฮ้ย
เออ นี่ไงคุณเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วมันเข้ากันได้อยู่แล้ว
จริงๆผมกับมาริวเข้ากันได้ดีนะลองดูได้นะครับไว้ลอง
อ่ะลองนี่ก่อนเลยอ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับรายการสยามเด็กเล่นนะครับผม
เสริมเล่นพลัส
เนี่ ยพูดชื่อรายการผิดต้องออกแล้วอันเนี้ยจะมาสยามเด็กเยี่ยนสยามเด็กเยี่ยนอย่างเงี้ยไม่ได้ผิดเลย
ไม่ได้ เออ
อ่ะลอง
อ่ะลองหน่อย
อ่ะ
ครับสวัสดีครับรายการสยามเด็กเล่นนะครับผมก็มาโชว์ของมีของมีบางทีก็แขกรับเชิญมาบ้างนะฮะแต่ว่ามันติดอยู่อย่างเดียวอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
วันนี้เราทำอะไร โอ้โห จบเลยนะฮะ
นี่ โอ้
จบเลยนะฮะ
เรียกว่าเป็นจุดแข็งของมาริวเลยก็ว่าได้นะฮะจุดแข็งที่
เฮ้ยเรา
จริงจริงจริงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ย
มันพอออกพี่
ไม่ออกอ่านมองไม่เห็น
ผมขอเล่านิดหน่อยแล้วกันว่าในบ้านมาริวเนี่ยอยู่กับผมในบ้าน AF ด้วยกัน
ครับ
ซึ่งตอนวีคที่เป็นเพลงสากลเนี่ยมาริวอ่ะเขียนภาษาไทยเนื้อ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นคาราโอเกะ
ต้องเขียนเป็นคาราโอเกะ
ถูกต้อง
ใช่ใช่
นี่หนักเลยอ่ะหนักมากๆจริง
เลยนะ
หนัก <laughs> อากาศเป็นคนหนักกว่านี้
เขียนเป็นคาราโอเกะ
เขียนเป็นคาราโอเกะ
พี่ก็รู้นี่พี่ก็ไปกับผมไปคาราโอเกะอ่ะ
พี่ไม่เคยเขียนที่คาราโอเกะ
อ๋อ
ที่คาราโอเกะพี่ไม่เขียน
ไม่เขียนเนาะ
พี่รูดอย่างเดียว
นั่นไง ผมเห็นพี่เขียนใส่แบงค์อะไรสักอย่างยื่นไปให้อะไรอ่ะ
นั่นขอเพลงบนเวที
พอเพลง
โอเคขอเพลงขอเพลง
ไอ้พูดอย่างนี้เนี่ยวาเลนไทน์
ไปคาราโอเกะต้องมีการขอเพลง
ฮะ
พี่แฟนพี่เขาจะคิดว่าพี่แจ็คก็ไปเที่ยวต่อ
โอ้ยพี่แฟนพี่เขาเอื้อมแล้ว
ไม่แล้ววาเลนไทน์ปีนี้เรายังไงอะ
ปีนี้เหรอครับปีนี้ก็เนี่ยออกมาไม่มีอะไรทำก็ออกมาเดินเล่นมาหาพี่ๆที่ออฟฟิศ
ไปไหน
อ๋อเหรอ
มาแจกความรักให้
อ๋อเหรอ
นี่
ใช่
แล้วก็แล้วหลังจากนี้ไปไหนต่อ
หลังจากนี้ก็ว่าจะไปเดินเล่นต่อครับก็จะไปสยาม
เดี๋ยว
จะไปแจกความรักที่สยามกันต่อ
ไปขอความรักจากคนอื่นบ้าง
นะ แบบไหนผู้หญิงในสเปคมีแฟนยังปัจจุบันนี้
ใช้ได้ อ่ะขอหน่อยเอาประเด็นนี้หน่อย
เขาไม่ได้ถามไม่ได้ถาม ฮะ
มีแฟนยัง
ปัจจุบันนี้มีแฟนยัง
แม่มึงอ่ะเล่นตรงประเด็นเลยนะ
มีแฟนยัง อยากรู้ เอางี้ดีกว่าปัจจุบันเนี่ยกี่คน ตอนเนี้ย
บอกว่ามีคนคุยดีกว่าก็คุย
มีคนคุย
อยู่เคยคุยอยู่ก็ยังไม่อยากรีบร้อนเพราะตอนนี้งานเข้ามาเยอะแล้ว
กี่คนที่คุยอยู่กี่คน
ก็ไม่เท่าไหร่พี่
เฮ้ยแล้วนิ้วโป้งหายไปไหนนิ้ว
เป็นไร
เอานิ้วโป้ง
นึง จะลูบหน้าก็ลูบเต็มมือเนี่ย
เห็นเมื่อกี้บอกงานเข้าเยอะ
งานเยอะ
งานที่เป็นละครงานจ้างต่างๆฮะ
งานฟรีทั้งนั้นเลย
เออ
นี่ทำงานยิ่งทำไหลยิ่งบวมมะเนี่ย
ทำไมพี่
ผู้จัดเดินมาตบไหล่แล้วขอบใจตลอดเลย
โอเค
งานตบไหล่งานแต่งงานแต่ง
เราเข้าใจกันเราเข้าใจกัน
และของโบ๊ทมีกี่คนตอนนี้
ผม
คุณมีแฟนกี่คน
คนมีคนเดียวคนเดียว
มีแฟนมีคนเดียวพี่
งานแล้วที่คุยคุยอยู่มีกี่คน
แต่ปะปลายตามร้านคาราโอเกะเล้าเล้าเลยเต็มรถไปหมดเลย
ไม่เคยผมไม่เค
อันนั้นไม่เรียกแฟนอันนั้นไม่เรียกแฟน
ยไปเที่ยวผมบอกก่อนไม่เคยไปเที่ยวไม่เคยไป ไม่เคยกินเหล้าไม่เคยเที่ยวไม่เคยซื้อผู้หญิง
อ่า
อืม
คือผู้ชายใช่ไหม
โบ๊ทซื้อเหรอ
ไม่ใช่
พี่ไม่รู้จักคำว่าซื้อเลยจริงๆ
ซื้อใจ
โอ้ยพี่แจ๊ค
ผมหมายถึงซื้อใจพี่
คำว่าซื้อห่างตัวพี่มากเลยจริงๆ ห่างตัวพี่มากจริงๆคำว่าซื้อเนี่ย
<laughs>
วันนั้นเว้ยกูไป
ไปไหนไปไหน
เที่ยวข้างนอกนี่แหละ
อ่า
แล้วกูก็เดินหน้าคุ้นๆทรงผมคุ้นๆเอาคนนี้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 อยู่อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลย
ใครวะ
นี่ไง
หมายถึงพี่ไปแผงหนังสือ
เออ
ไอ้พี่บอกอ๋อเอาหน้าปกคนนี้เอาหน้า
อ๋อ
เออเออ
ปกคนนี้เอาหน้าปกคนนี้
เออ
เออ
ประมาณนั้น
ได้ได้
ไหวเนี่ยไหวเนี่ย
บางที่ไปเจอพี่ก็ไม่เรียกเป็นคนพี่เรียกเป็นตัวเอา
เออ
อืม
ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เบอร์อะไรเอ่ย
ไม่หน้าร้านปลาหมึก
โอ
อ๋อปลาหมึก
เนี่ยชีสปลาหมึกแต่พี่เอา
้ ไซส์ตามไซส์
ใช่แต่พี่ชอบปลาหมึกตัวบน
อืม
อืม
เพราะปลาหมึกตัวบนจะโดนแสงน้อยสุด
อืม
นี่ผมคุยไม่รู้เรื่องนะผมไม่ค่อยรู้เรื่อง
แสงมันจะส่องจากข้างล่างขึ้นไปใช่ไหมถ้าเป็นปลาหมึกตัวหน้า
อืม อืม
มันจะโดนแสงเยอะแล้วภาพแล้วสีมันหลอก
อืม อ่าฮะ
ถึงว่าเนี่ย
แล้วดูปลาหมึกต้องดูแถวบน
อืมอืมอืม
อันนี้คืออะไรเหรอเทคนิคจริงปะ
จะโดนแสงน้อยสุด
ฮะ
จริงจริง
เทคนิคยังไงเนี่ย
จะถามกูทำไมล่ะถามเขาสิ
<laughs> นี่คือเทคนิคการเลือกปลาหมึกที่แท้จริง
อ๋ออ๋อ
อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวไปสยาม
หมดเวลาแล้ว
คือสยามครับผม
กี่ไปกี่ถึงกี่โมงเผื่อใครจะตามไปเจอ
อ่า
ก็คงเดินเล่นอยู่สักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะพี่ไปอัปเดตตัวเองบ้างเสื้อผ้าใหม่ๆฮะ
มีเพลงไหมอ่ะตอนนี้มีเพลงไหม เพลง
มีเพลงดีมากแต่ว่ามันไม่ค่อยดังอะพี่เพลงผมอะเพลงอะไร
ชื่อเพลงว่า
เดี๋ยวร้องให้ฟังเพราะในตอนนั้นผมยังไม่มีใคร
ถ้าเพลงไหนพี่ร้องได้แสดงว่าดัง
พี่ลอง
ในตอนนี้ในใจผมมีแค่คือ นี่
เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้เคยฟังไม่ใช่เพราะใครไหม
เออเออเออ
นะ
ไม่ใช่เพราะใคร
ไม่ใช่เพราะใคร
ไม่ใช่เพราะใครเพลงอะไร
นั่นไงกูไปดีกว่า
เดี๋ยว ไม่ใช่เพราะเธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้น
นั่นแน่รู้
อ่าดีดีพี่ก็เป็นดีเจ
อาจารย์เปิดสองเพลงนี้เปิดหมด
ใช่ ใครร้องนะ
ใครร้องอ่ะ
มันมีสองคน
ฮะ
มีสองคน
โบ๊ทร้องใครเพลงนี้โบ๊ทร้องใคร
เพลงนี้ผมไม่ได้ร้อง
เพลงโบ๊ทเหรอ
เพลงนี้ของเพื่อนผม
เอาเหรอ
มาริว
อ๋
กับเบนซ์
กับเบนใช่ใช่
อดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับผม
ประสบความสำเร็จแล้วซิงเกิลหน้าไม่มีแล้ว
อ่า เฮ้ยมีดิมันต้องมี ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มีซิงเกิลเดียวดีกว่า
อืม
เอาให้มันดีซิงเกิลเดียวพอ
โอ้โหดีมากพี่
ถูกต้อง ไป มึงดันเพลงเดิมต่อไป
ไปแล้ว
ไปหมดเวลา
<laughs> นี่ลักษณะมันไล่เนี่ยไม่ได้กลัวแย่งงานพี่นะ
ไม่กลัวยังไง
แย่งงาน
เจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกันเนาะโอ้ใครไปเจอ้อยากไปเจอไปเดินหนามได้
สวัสดีฮะโอ สยามได้